เอาอันนี้แบ่งกันแบ่งกันแบ่งกันคนละถุงเอา
การเรียนการนั่นไปเอาหุ่นไปเอาไป
โน่นโน่นนี่ เอาคุณอะลูกอะ
มึงก็ให้เจ้าอยู่
เด็กๆแล้วเจ้า
ว่าไม่เป็นน่ะ
เอาใช้มือเพิ่นเลย
ฮะ
เอาใช้หมอง
Bare hold den fram, så tar han den. Så bare hold den fram.
เอาใส่อันนี้เหรอ
ครับนั่นแหละครับ
เอาดูดเอาใส่เอาใส่เดี๋ยวต้องสแกนมาใส่เอาเยี่ยมใส่เดี๋ยวมันทำให้
แล้วใส่
เอาเอาวางลงเอาวางลง
เ
แล้วลองเล่นดิ
ข้าวป้อนจับใส่ยังไงให้เลย
เอาเพิ่นดีๆนะลูกบ่ต้องรอเพิ่นเด้อเด้เพิ่นดีๆ
โอ้
หักหักหักยังอีกมันต้นน้อยๆนั่น โอ้ย หัก
เอามาเหยียบไป เหยียบไปมา
เอาเบิดเบิดถอยเบิดถอยเบิดถอย เออเบิด
Her kom hit, August.
ใส่อย่างงี้
Skal gi henne mat du òg.
เออเบิดไปถอยพูด
ใส่ได้
เกิดที่ใส่เอาไปเอา
ใส่ใส่ใส่โอ้ย
<laughs>
มา มามามาพอแล้วพอแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้องซอยจุซอยจุซอยจุแต่เศร้าเลยค่ะ อืมคุณ ต้มกะมี่ อันนี้ไม่กระสดบัน
สดสด มีจ้าลูก อย่าเฝ้าเล่นเด้อ
ตามลำใจ
ตั้งได้ประคองประคองตั้งได้
อัน
ซิมกันนะซิมกันนะ จูดตับเนี่ยบ่จูดเนื้อดอกเว้ย
ตับหวาน
ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ค่ะ
โอ้ถิ่มเขาเลย
อืม อืม ขมอำลำ
เออ
เฮ็ดจังไดเอานี่ หลายคักหลายแน่
ถอดเลี้ยงเอาเสื้อได้
มันสิบ่นั่นบ่นะเทียมันสิบ่ดับแง่เพิ่นบ่
ของพอมึง
เออคอยพยาพานเออบ่เป็นหยังเถอะนะ เดี๋ยวว่า
ตอนนี้ยังห้องไม่เท่ากู
เบิ่งดูจ้ะ สุดยอดอีหลี ปั้นเอาเลยแม่นมานี่
กูหากูอยากกูหาให้ได้หมด
มันอยู่ปุ่นมันเอาไปแล้ว
วันนี้หนูตัวหนึงอันห้องจูดจูดด้วยนะ กระสร้างกูนั่นเดี๋ยวนี้
จะเอาไว้ใส่
กูซื้อเอาละเนาะ
โอ้ยเขาเดี๋ยวหนูเอาตะกร้ามาให้ดีๆเอาไปใส่ละบัด สวัสดีค่ะชื่อนอนจ้ะ นี่เบิ่งดูค่ะว่าจะสั่งไปได้หยังจัดให้หมด คุณ เล็กหน่อยก็อยู่ ในห้องคุณจ้ะ คุณแต่มันหลุดคนใหญ่ อากาศจะกำลังห่อนตอนนี้ปีกำลังเริ่มเตรียมของแล้วครับอันนี้คือจะให้น้ำพริกนะคะ เฮ็ดแบบว่าผัดเป็นพริกแกงไปนะแล้วก็ไปทอดคุณห้องคอยไปเฮ็ด เอ่อ เอาไม้สิค่ะแต่ตอนห้องเฮ็ดไปก่อน เฮ็ดเอาไปผัดใส่พวกกระเทียมนะคะ แล้วก็เห็ดมันแห้งเอาไปตากเนี่ยค่ะแล้วจะพาเห็ดเนาะให้มันหอมค่ะกะเพราญี่ปุ่นมันบ่ค่อยหอมก็จะเอาไปแบบสดมันจะลวกนะคะ มันจะลวกแล้วก็อย่างมันอันนี้นำเอาไปแบบนี้ดีกว่าเนาะเฮ็ดแล้วก็ไปล้างมันของบ้านธรรมชาติมันหอม แล้วก็ติดตากพวกพริกแกงไปแล้วจ้ะพริกแกงกระชายแล้วจะซื้อมาเพิ่มอยู่ เตรียมของแล้วบางส่วนเนาะตีมาอยู่สามอาทิตย์เองจะบ่ได้อยู่ถึงเดือนเนาะยี่สิบเจ็ดก็เดินทางกลับนอร์เวย์รีบหาสิเลยกลับต้องไปกรุงเทพก่อนค่ะไปเตรียมของจะเอาจะกลับแล้วก็ค่อยจะแล้วจะเอาไปกับแพ็คเอาค่ะเดี๋ยวมาบ้านแล้วก็มาเอาของไปให้กินก่อนค่ะตะไคร้ใบมะกรูด <coughs> แต่ใบมะกรูดที่จะเอาไปแบบสดนะเอาใส่ใบตองไปมันค่อยสิบ่บ่เหี่ยวมันค่อยสิสดเล็กน้อยวันเสาร์ไปวัดตีไปวัดทุกมื้อเลยจ้ะมันมาหนีก็ไปวัดทุกมื้อเลยโอ้ยจะบ่ค่อยได้กินข้าวก็จะอ้วนแท้เฮาบ่ค่อยได้มีโอกาสได้เฮ็ดเนาะค่ะเพราะว่าอยู่พุ่นเฮาก็อยู่ไกลวัดแน่เนาะแล้วก็บ่ค่อยได้ไปไสนำหมู่ค่ะก็พอมีเวลามาก็มาเฮ็ดมื้อเช้าไปเฮ็ดวันเกิดให้แม่แม่เลาวันเกิดแล้วก็เฮ็ดเพิ่นสั่งอาหารก็ตีก็ไปใส่ให้เลาจ้ะขอมาคักมาแหน่เบิ่งพี่น้องโจโกอยู่แล้วก็ดีดีพี่น้องก็ได้พี่น้องเดี๋ยวได้หยังบ่แต่เอ่ยอยากกินหยังก็หามาให้กินหมดเอ้าอิหยังล่ะล่มบ่ว่าจะอยากกินหยังเพิ่นบ่แต่เอ่ยล่ะจ้ะเรามีเรามาให้กินหมดเลยบ่ได้ซื้อเพิ่นเดะให้กินให้หลานกินซื่อๆอบอุ่นดีอยู่ค่ะ มารอบนี้ก็อบอุ่นมันครบแต่บ่เหลือแต่แบบพี่สาวที่กับแม่ที่บ่ได้มาแค่นั้นเองนอกนั้นก็เกือบครบแล้วเนาะพวกลุงพวกป้าก็บ่เหลือแล้วจ้ะมารอบนี้ก็ไปกันหมดแล้วเหลืออยู่บ่กี่คนผู้เฒ่าผู้แก่อืม เสียงรถบ้านอยู่ไกลทาง เราจะจะ จะได้มันเนาะค่ะเดี๋ยวเอียง อันนี้ของห่อนี่ จะได้มัน ตะคงตะไคร้เดี๋ยวเพิ่นก็ไปขุดมาให้ตัดมาให้จ้ะ อืม ประมาณนี้ โอเคค่ะเดี๋ยวตีขอตัวเห็ดไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ แล้วตีก็สิเอาไปผัดใส่ ใส่กระเทียมค่ะ พริกไทยพริกพริกไทยขาวนะคะมันเฮาเฮ็ดพร้อมไปแล้วนะเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอาไปตากจังซี้ค่ะตาก ตากแล้วก็ค่อยมาแพ็คใส่ถุงใส่ถุงมาที่นี่ไปฮอดนอร์เวย์เฮาค่อยอันนี้ ไปฮอดนอร์เวย์เฮาค่อยไปแพ็คใส่อันถุงน้อยอีกรอบหนึ่งจ้ะ แล้วเราจะกินเฮาก็ เฮาเอามากินจังซี้นะ อืม โอเคค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวคอยติดตามกับคลิปต่อไปจ้ะ แล้วก็สิพยายามเอาลงนั่นแหละค่ะเนาะ ทำคลิปให้ ชม เอาไว้ถึงจะฟ้องเบิ่งนำล่ะจ้ะเพราะว่าเวลากลับไปถึงฮอดพุ่นก็สิคิดฮอดบ้านสิก็สิได้ย้อนกลับเบิ่งคลิปเก่าๆอยู่กับพี่กับน้องเนาะ อืมนั่นล่ะจ้ะ โอเคแล้วขอตัวทำไปก่อนเด้อค่ะ
Treet har blåst ned og tatt strømmen.
นี่จ้าหลังจากที่เฮาเด็ดแล้วเฮาก็มาเพิงไว้เนาะค่ะเนาะ เพิงให้เพิ่น แห้งให้เพิ่นอันนี้ยุบโตลงไป ที่จะลองเบิ่งค่ะมันมีแบบอีกวิธีหนึ่งที่ผัดไปแล้วเนาะ ผัดแล้วก็ เอามาตากจั่งซี้ล่ะ แต่แบบนี้จะลองแบบเฮ็ดแบบอันนี้เบิ่งเนาะ บ่ได้ตากแดดเด้อค่ะตากลมผึ่งลมให้มันให้มันแห้งให้มันอันไปเองเนาะค่ะ ลองวิธีนี้ดูเพราะว่า <coughs> เผื่อมันดีนะเพราะว่าเราก็ทดลองเอาค่ะ นี่ หอมหอมพี่น้องดูนะถาดกระชายก็ตากคือกันค่ะ จะแห้งแล้วอีก สองสามแดด เราจะไปกับแห้งแบบนี้แบบทุบค่ะ หอมหอมนี่ก็ขาเดี๋ยวเขาจะซอยตากคือกันค่ะ ล้างก่อนก็ซอยหั่น เอากลับไป